ดิว อริสราเศร้าอีก คุณพ่อเสียชีวิต ลุ้นกลับไทยอาลัยครั้งสุดท้าย มรสุมชีวิตลูกใหญ่อีกระลอกกระหน่ำชีวิตดิว อริสราเมื่อล่าสุดรายงานว่า เฮียหลี หรือนายวิจิตร ทองบริสุทธิ์ คุณพ่อของดิว อริสราเสียชีวิตอย่างสงบ โดยกำหนดสวดพระอภิธรรมที่วัดช่องลม อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 8-10 พฤษภาคม 2568 และในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา สวดพระพุทธมนต์ และ 12 นาฬิกา เคลื่อนศพสู่วัดหลักสี่ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันจำนวนมาก และอยากให้ดิว อริสรานั้นกลับมาร่วมงานของคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ขอแสดงความเสียใจกับดิว อริสราและครอบครัวทองบริสุทธิ์มาณที่นี้ด้วยนะคะ